สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำมันบดอบปลาทูน่ากันค่ะเราจะใช้เป็น ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ เราเอาสูตรมาจากของฝรั่งนะคะ อย่างแรกนะคะมันนะคะเราก็ล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็ปอกเปลือกค่ะ แล้วก็นำมาแช่น้ำเปล่าเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาดำนะคะ แล้วก็ปอก แล้วก็หั่นมันฝรั่งนะคะเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สุกเร็วๆนะคะเวลานำไปต้มค่ะ แล้วก็นำไปแช่น้ำเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราขอหั่นให้เสร็จก่อนค่ะ พอเราหั่นมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะเราก็เทน้ำออกนะคะจากนั้นนะคะเราก็ นำเขามาต้มค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มเขานะคะจนสุกค่ะ เดี๋ยวเราลองจิ้มดูนะคะว่ามันสุกหรือยังค่ะ อ้อสุกแล้วค่ะ มันสุกแล้วนะคะ ใช้ส้อมจิ้มนะคะว่า ถ้าเขาสุกนะคะเขาก็จิ้มลงค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำออกก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่เกลือค่ะ เกลือเขาจะได้ละลายนะคะ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ค่ะ แล้วก็บดมันเลยค่ะ พอบดมันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ทูน่ากระป๋องค่ะ แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลุกทุกอย่างนะคะให้เข้ากันดีค่ะ ก็ผสมให้ทุกอย่างเขาเข้ากันนะคะ หอมมากค่ะ เมนูนี้จริงๆทำเป็นอาหารเช้าให้เด็กๆทานก็ได้นะคะ ก็สุขภาพดีค่ะ ใครจะใส่เป็น แครอทอย่างเงี้ยค่ะลงไปอะค่ะ ก็ได้นะคะ หลังจากที่เราคลุกเขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาลงกระทะเลยค่ะ เราจะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอค่ะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ เปิดไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็นำเขาลงใส่เลยค่ะ แผ่เขานะคะ ค่ะ พอเขาเกรียมแล้วนะคะ เราก็กลับด้านเลยค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเกรียมไปค่ะ อ้อใช้ได้อยู่ค่ะ สีสวยงามนะคะ เราสามารถบี้ให้เขาแบนๆได้ค่ะ จะได้โดนกระทะทั่วๆค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ พอเขาเกรียมแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ มันฝรั่งอบปลาทูน่าของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ รสชาตินะคะ เค็มกำลังดีค่ะ หอมค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ